สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับเครื่อง iPhone สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ อาการของเครื่องก็ลูกค้าแจ้งมานะครับว่า รู้สึกไปเดินป่านะครับ แล้วก็ น้ำเข้านิดหน่อย จอเสียเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมมาทำการเปลี่ยนลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับจอนะครับ หรือ ในส่วนของเครื่องเสียดูครับเป็นเส้นเลยนะครับจอ ก่อนอื่นก็มา เปิดกันเลยนะครับ อ๋อ ตัวนี้รู้สึกว่าลูกค้าเขาจะซีล กันน้ำแล้วก็ซีลทั้งตัวมา น่าจะเป็นฟิล์มไฮโดรเจล เดี๋ยวมาเปิดดูด้านในนะครับว่า มีอะไรที่มีปัญหาหรือเปล่า โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการเอาจอใหม่เนี่ยมา test จอใหม่มา test แล้ว แล้วก็ย้ายตัว ชุดลำโพงบนนะครับมากับ Face ไอ ดี มา เครื่องก็เปิดใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีปัญหาในส่วนของจอ จออย่างเดียวนะครับ ที่มีปัญหา และในส่วนอื่นเนี่ยก็ปกติดีนะครับณตอนนี้ก็เดี๋ยวเราทำการเช็ดทำความสะอาดอีกทีหนึ่ง แล้วก็เก็บ ในส่วนของตัวชุด กาวด้านขอบๆเนี่ย ให้หมดนะฮะ แล้วก็ทำการ ส่งลูกค้าได้นะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ เราก็จะมาทำการประกอบแล้วก็แปะกาวซีลกันน้ำอีกทีหนึ่ง ก็ท่านไหนนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone ไอแพด หรือเครื่อง Mac นะครับ ติดต่อ BBMac ได้ทุกรุ่นนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมวาง ไอ ดี ไลน์ ไว้ตรงนี้นะครับ ลูกค้าสามารถสแกนหน้าเว็บไซต์เลย แล้วก็ทักเข้ามา ถ่ายรูปมาก็ได้ ถ่าย serial รุ่นมาว่าเครื่องรุ่นนี้มีอาการเป็นอะไรยังไง มีอะไรไหมราคาซ่อมเท่าไหร่ เบื้องต้นเราก็จะคุยทาง inbox ทางโทรศัพท์ได้เลยนะครับ คลิปนี้ผมอานนท์กับ iPhone สิบเอ็ด สีดำนะครับ ขอลาไปก่อน ตัวนี้จอเสีย โอเค สวัสดีครับ